กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับเกม Samurai Master วันนี้ผมจะมาอัพปลุกพลังให้ตัวขุนพลทาดาคัตสึแล้วก็ตัว อิเอยาสุนะครับแล้วก็จะอัพบำเพ็ญด้วยแต่ไม่รู้ว่าบำเพ็ญจะพอไหมถ้าไม่พอนี่เซ็งเลยนะตอนนี้มีอยู่ 17,752 มันใช้อยู่ที่ 19,900 นะ ถ้าพอก็พอถือว่าดวงดีถ้าไม่พอนี่ผมต้องรีบปั่นหาให้ได้ก่อนเที่ยงคืนถ้าไม่งั้นมันจะ reset นะครับถือว่าทุกอย่างเสียเปล่าเลยนะ ยังไงต้องพอนะลูก ขาดอีกพันกว่าพันสองพันต้องพอ พอโอ้โหไม่พอ เซ็งเลย เนี่ยถ้าไม่พอเนี่ยถ้าถึงเวลาเที่ยงคืนมันจะ reset นะครับก็เดี๋ยวผมค่อยไป หาเอาไว้ทันก่อนเที่ยงคืนนะตอนนี้เราก็มาปลุกพลังกันเลยผมก็ได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์ปลุกพลังไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปเอาชิ้นส่วนกันก่อนเลยโอ้โหแม่งไม่พอวันนี้เป็นอะไรที่แบบแย่มาก ตั้งแต่ <laughs> คลิปมาแล้ว แย่ แย่จริงๆแม่งไม่พอ 17,000 แปลว่า 17,800 ต้องสัก 18,000 นี่ยังพอได้อยู่เนาะทุกคนเนาะ เอามันต้องใช้ตัวขุนพลนี่หว่าหนึ่งตัวมันไม่ได้ใช้ชิ้นส่วนเราไปกดแลกแต่ชิ้นส่วนประกอบมา เดี๋ยวตัวมาก็ต้องเป็นตัวทาดาคัตสึเอ้ยไม่ใช่ทาดาคัตสึดิอิเอยาสุ อิเอยาสุปลุกพลังไปต้ม โอ้โหแล้วก็ไม่มีเลยนะอันนี้เดี๋ยวลง dungeon หาได้เดี๋ยวไปลง dungeon กัน เบาๆวันนี้สบายๆลง dungeon EAE อุจิยาสุ ข้าวปั้นมีอยู่100 กว่าก้อนไปได้เท่าไหนไปเท่านั้น มา โอ้โหเซ็งกันจะบำเพ็ญวะ เดี๋ยวไปหาจากในกิวยังเหลือ แล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆซื้อแม่มเลยเอาทองซื้อได้ไหนก็นี่แหละ โอ้โหอุจิยาสุ อันเดียวเนี่ยเฮ้ย จะออกยากออกเย็นอะไรขนาดนี้นะแค่อุปกรณ์สีม่วงอ่ะเพื่อนๆดูเลทมันดิ เซ็ง จอดเซ็ง โอ้ขอหน่อยดิขอละอันนึง มันจะไม่ให้จริงๆเหรอเฮ้ย เออ กดเอาไป ลงพลังไปต้ม ใส่ต้ม ไปลง dungeon หาต่ออันนี้ใช้อุปกรณ์อะไรสีส้มไหมสีส้มพัด เดี๋ยวไว้ก่อนหาสีม่วงก่อน มันก็ออกยากอยู่ดีเนาะ ไม่ออกยากออกเย็นมากเลยดูดิเพื่อนๆดูดิ ออกยากจริงๆ เดี๋ยวตัวอุจิไอทาดาคัตสึนี่เดี๋ยวเราไปลง dungeon เอ้ยไม่ลง dungeon ลง ไอ้ร้านค้าปลุกพลังอีกนะเพราะว่า เราผมมีตัววิญญาณหยินหยางอะไรนะหรืออะไรนะเอาเดี๋ยวจะไปซื้ออุปกรณ์แดงให้มันสักหนึ่งอัน ใส่ถ้ารีเจอนะ เพราะว่าทาดาคัตสึเรานี่ใกล้ขึ้น5ดาวแล้วอีกแค่อึดใจเดียว อึดใจเดียวทาดาคัตสึเราก็จะขึ้น5ดาวแล้วนะครับมาอีกหน่อยเดียวเองไง นี่เลเวล7ละ มันใช้ดาว8ดวง ซามิ เซนจินแล้วก็คางู แล้วก็พัดไป รีต้ม ต้ม ต้มต้มต้ม พัด พัดออกสวยได้พัดมา1ละต่อไปก็ต้องเป็นอุปกรณ์แดงนะ คางูใช่อันนี้เปล่าวะ ถ้าเราซื้อนี่เราจะไม่ได้อุปกรณ์แดงนะ ซื้อไปรีไป เดี๋ยวอุจิไว้ที่หลังก่อนดีกว่าหยุดก่อนเอาตัวฮาดาคัตสึขึ้น5ดาวก่อน นี่ดาว8ดวงได้อยู่ได้ดาว8ดวงมาแต่ตัววิญญาณเราไม่พอแล้วว่าเพื่อนๆหมดว่ะ เกลี้ยง เรามีไหนขายได้แบบวะกระเป๋า ไอเทม โอ้ยมีพวกนี้ขายได้วะขาย เพื่อไปซื้อดาว8ดวง ขายมาให้หมด อย่าให้เหลือ ขาย ไป โอเคขายสวย ราคาปลุกพลัง มันใช่นี้เปล่าใช่ดิซื้อไปเลย ไม่ดงไม่ดูแล้ว ได้ก็ได้ ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ โอเคสวยอันต่อมา ไปรีหาต่อถ้าได้นี่ผมจะขายอุปกรณ์สีทองเลยนะ1อัน ถ้ารีเจอนะ มันโอกาสออกยากอยู่แล้ว มันไม่ได้ดีกันง่ายๆอ้าฮะทะลึ่งได้ด้วยอีกอ้าวเอาจีอ้าว เอาตีมาตีมันได้เราก็ขายอ้าวโอ้ยเรายอมที่ไหนมาดิใครจะว่าไงว่าพี่แม่งไม่คุ้มเลย ก็จะขายอะเราท้าทายไปแล้วอะ มา แล้วก็ตัวขุนพลอีก1ตัวใช่ไหม พอนะ <laughs> เราจะไม่ท้าอีกแล้วนะ เสียเลยแล้วอุปกรณ์สีทองแม่งหายากด้วย ถ้าเราไม่ทำตามสัญญาไม่ได้เดี๋ยวเด็กมันว่าเอาพี่พูดแล้วว่าถ้ารีเจอพี่จะขาย มันทะลึ่งออกอ่ะ มันทะลึ่งออกอ่ะทำไงอ่ะ ก็ดูดิ โอ้ก็ดีไม่เป็นไรก็ใกล้แล้ว ขึ้นเลเวล8ก็ โอม สวย เลเวล8นี้ก็อุปกรณ์แดงหมดเลยมั้งยังเนาะยังเป็นอุปกรณ์ส้มอยู่พอละไปแล้ววันนี้ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยจะไม่ท้าแล้วนะว่าถ้าออกแล้วจะขายอุปกรณ์ทองไม่คุ้มเลยไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ